สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเจอกระจูนพรบงกฎนะคะผู้บริหารศูนย์นุชฟอร์ไลฟ์กาญจนบุรีนะคะวันนี้จูนก็สัญจรนอกพื้นที่กันอีกรอบละเนาะวันนี้ได้มาดูแปลงบวบสวยๆนะคะเดี๋ยวจูนจะแนะนำเจ้าของไร่เจ้าของสวนนี้นะคะให้รู้จักว่าเราเอ่ออยู่ที่ไหนกันนะคะแล้วก็ทำบวบมานานหรือยังสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะไม่ทราบพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
สมัยเขียวขำค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
ลาดบัวหลวงอยุธยาค่ะ
อยุธยานะคะเราคือวันนี้เราจะมาอยุธยาเพื่อมาดูบวบนะคะพี่คะบวบเนี่ยพี่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ตั้งแต่เริ่มแรกไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่แบบเริ่มปลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้แช่เมล็ด
เริ่มปลูกเลย ค่ะ
เนาะพี่คะแปลงบวบของพี่เนี่ยตอนเนี้ยเอ่อที่พี่ปลูกเนี่ยค่ะใช้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สักสองงานได้นะ
สองงานเนาะสองงานแล้วเอ่อพี่ปลูกมานานแล้วใช่ไหม
นานแล้วหลายปีมากแล้ว
เคยใช้ปลูกมาหลายครั้งแล้วเนาะแต่ไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์
จ้ะ
นะคะแต่ว่าครั้งนี้นะคะพี่เขาลองเปิดใจใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะคะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามพี่เขากันว่าผลผลิตมันเป็นยังไงเนาะแล้วหลังจากที่เอ่อพี่ปลูกครั้งแรกนะคะกี่วันคะพี่ถึงเริ่มใช้
ก็พอใบสามก็เริ่มฉีดเลย
ก็คือว่าหมายถึงว่าพอเขางอกปุ๊บมีใบจ่ริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช พอใบจริงใบสามก็ฉีด
อ๋อฉีดเลยนะคะ
ให้มันเจริญเติบโต
ใช่ไหมแล้วโตไวไหม
ก็โตไวนะ
โตไวครั้งแรกเลยพี่ใช้ยังไงคะใช้อะไรก่อนใช้สูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่งก่อน
สูตรหนึ่งใช่ไหมคะตัวเดียวเหรอ
เจริญเติบโต
ตัวเดียวเหรอหรือพี่ผสมตัวไหน
ผสมขอผสมเชื้อรานี่ด้วย
ตัวตัวเคียร่า
เคล่าด้วย
ใช่ไหมคะคือเคียร่าเนี่ยตอนนี้เราเปลี่ยนฉลากเป็นนุชฟอร์ไลฟ์แปดเราเปลี่ยนชื่อเนาะเปลี่ยนชื่อเฉยๆแต่ว่าทุกอย่างคุณภาพประสิทธิภาพสารต้านทานเชื้อราเหมือนเดิมเนาะพี่ใช้ปริมาณเท่าไหร่จ๊ะผสม
ห้าซีซี
ห้าซีซีพี่ใช้เป้เล็กฉีดใช่ไหมห้าซีซีแล้วก็ตัวนุชแปดล่ะคะต้านทานเชื้อรา
ก็สิบซีซี
สิบซีซีก็คือพี่เขาป้องกันเนาะใช้สารต้านทานเชื้อรานุชฟอร์ไลฟ์แปด
ป้องกัน
สิบซีซีกับสูตรหนึ่ง ห้าซีซี
ค่ะ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรใช่ไหมคะที่พี่ใช้เป้เล็กเนาะ
ค่ะ ใช่
แล้วพี่ฉีดพ่นใช่ไหมคะ
อือฮึใช่
หลังจากนั้นเป็นยังไงพี่รู้สึกว่า
ก็
รู้สึกว่าโอไหม
ดีโอค่ะ
ดีใช่ไหม
จ้ะ
โอเคพี่ใช้สูตรนี้กับตัวนุชฟอร์ไลฟ์แปดต้านทานเชื้อราเนาะสิบซีซีกับห้าซีซี
จ้ะ
พี่ฉีดน่ะพอพี่ฉีดไปแล้วครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยนานไหมกว่าพี่จะมาเริ่มฉีดครั้งที่สองอะจ๊ะ
บางทีก็ห้าวัน
ห้าวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือภายในห้าวันอะไรเงี้ยพี่ก็ฉีดครั้งที่สองครั้งที่สองพี่ก็ยังใช้สูตรเดิมไหมจ๊ะ
อะไรไว้เงี้ย จ้ะ อ่าแล้วก็ฉีด จ้ะ
ใช้สูตรเดิมเนาะคือสูตรหนึ่งก็ช่วยในการ
เจริญเติบโต
เจริญ อ่า แล้วก็
เชื้อรา
เชื้อราเนาะอ๋อพี่ พอช่วงนั้นอ่ะ มันเป็นช่วงที่ของพี่อ่ะมันขึ้นละเนาะมันเริ่มเติบโตด้วยด้วยด้วยการฉีดนูตฟอร์ไลท์ละ
จ้ะ
น้ำค้างมันเยอะอ่ะ
จ้ะน้ำค้างเยอะ
นะ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วอะเนาะ
ใช่
แล้วแล้วพี่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วพี่สังเกตไหมว่าพืชพี่มันเปลี่ยนไหมคือมันมีเชื้อราไหมอะไรอย่างเงี้ย
นะไม่มีอ่ะ
ไม่มีใช่ไหม
จ้ะ
เพราะว่าโอ้โหเนอะพี่ก็ป้องกันตั้งแต่แรกด้วย
ป้องกันตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
แล้วสมัยก่อนที่พี่เคยทำเนาะมันเอาอยู่ไหม
เป็น ไม่อยู่
ฉีดตัวไหนก็เอาไม่อยู่ใช่ไหม
ขนาดผักงามๆเลยนะสามวันเท่านั้นอ่ะพอน้ำค้างลงอ่ะหมดเลยเหลืองอร่ำหมดเลย
ค่ะ อ๋อก่อนที่จะรู้จักนุชฟอร์ไลฟ์เนาะ
ใช่
ก็แสดงว่าตอนนั้นก็ทำเสี่ยงไปเรื่อยๆเสี่ยงมากเลยเนาะ
เสี่ยง เสี่ยงมาก
พอมารู้จักนุชฟอร์ไลฟ์เออ
กำลังเริ่มออกผลผลิตอ่ะ
ค่ะเอาเลย
เป็นสามวันเท่านั้นเองหมดเลยเหลืองอร่ำหมดเลย
สามวันก็คือ เราก็ไม่ได้ทุนไม่ได้อะไรกลับเลยเนาะ
ใช่
โอเค
พอมันแดงแล้วมันจะเป็นชราหมดไง
อืมค่ะ
ปลูกไม่ได้
คือคือหลักใหญ่ๆเลยก็คือพวกรานี่แหละ
ลา
เนาะทำให้พืชชะงัก
ลาใบเนี่ยที่ใบมันเนี่ยจะเป็นใบขาวหมดเลย
นะคะ อ๋อค่ะ เป็นใบขาวเลยทั้งใบเลยอะนะคะ
ใช่ ทั้งใบเลย
อืมแล้วมันก็พูดง่ายๆว่าดอกเดือกก็คือร่วงไม่ติดไม่อะไรใช่ไหมพี่
ไม่ติดลูกแล้วไม่ได้ลูก
อืมอืมอืม
เพราะมันแดงหมด
มันแดงหมดใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้วเอ่อพี่เนี่ยเป็นคนผสมยาเองไหม
แฟน
แฟนใช่ไหมคะอ๋อให้คุณแฟนฉีด
ให้คุณแฟนฉีด
ใช้แรงงานแฟนนะคะ <laughs> โอเคพี่เป็นคนผสมแล้วอ๋อพี่แฟนพี่เป็นคนฉีดเนาะแล้วหลังจากนั้นก็อีกกี่วันนะคะพี่มาฉีดเป็นครั้งที่สามอะหรือพี่ฉีดทุกห้าวัน
<laughs> ก็ ทุก
ทุกห้าวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วพี่ผสมยาฆ่าแมลงอะไรบ้างไหมอะ
ห้าวันอ่ะจ้ะ จ้ะ ก็ผสม
ผสมใช่ไหมเป็นยาฆ่ายาอะไรบ้างคะ
ใช่ กันไอเนี่ยพวกหนอนชอนใบอย่างเงี้ย
อ๋อกันพวกหนอนชอนใบเนาะ
จ้ะ
แล้วเอ่อจริงๆแล้วมันยังไม่เห็นว่ามันมีแต่พี่กันเฉยๆใช่ไหม
กันไว้เนี่ยมันเป็นหนอนชอนใบอะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นแล้วมันจะเสียหมด
อ๋อค่ะพี่ก็ใส่ปนไปพร้อมนูตฟอร์ไลท์เลย
จ้ะใส่ปนกันไปเลย
นะคะนูตฟอร์ไลท์ก็มีข้อดีตรงนี้ค่ะนะคะไม่ต้านยาตัวไหนนะคะสามารถที่จะผสมเนาะพวกยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนอย่างที่พี่ทำอย่างที่พี่ผสมไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีสารจับใบอย่างดีอยู่ในตัวด้วย
อ๋อ
นะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อมาใส่ก็ช่วยเราประหยัดอีก
ใช่
นะคะสมัยคะอย่างเนี้ยเอ่อจูนรู้ว่าพี่อย่างที่พี่บอกเนาะพี่ทำมานานละนะกับบวบทำมาเยอะละแต่ว่าสมัยก่อนยังไม่รู้จักนุชฟอร์ไลฟ์เนาะพอพี่ได้มารู้จักนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยเอ่อพี่มีความรู้สึกว่ามันได้มากกว่าเก่าไหม
ใช่ ได้
ชัวร์เลยไหม
จ้ะ
ชัวร์เห็นเห็นเลยใช่ไหม
จะเก็บ <coughs> สองร้อยกว่าโลเดี๋ยวนี้เก็บต้องร่วมห้าร้อยโลอ่ะสี่ร้อยแปดสิบโล
อ๋อ เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่คือพื้นที่เท่ากันนะคะท่านผู้ชมคะไม่ได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มากกว่าแต่พี่เขาทำมาหลายปีนะคะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าผลผลิตน่ะของนุชฟอร์ไลฟ์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆน้ำหนักดี
ใช่ อ่าน้ำหนักดีลูกยาว
ลูกสวยไหม ลูกยาว ลูกตรง
ตรงยาวมากเลย
โอ้ ขอโทษนะคะ เออท่านผู้ชมคะพี่เขาบอกว่าอันนี้มันยังไม่ยาวนะคะ อันนี้มันยังไม่ยาวใช่ไหมพี่
ยังไม่ยาวมันยาวกว่านี้อีก
โอ้จริง ๆ แล้วมันยาวกว่านี้อีก
ยาวเป็นแขนเลยอ่ะ
โอ้โอเคโอเคนะคะ คราวนี้เอ่อจูนอยากถามว่าพี่จะพี่มาเริ่มใส่สูตรสองตอนไหนอะคะ เริ่มใส่สูตรสอง
ก็เริ่มมีลูก
มีลูก
จ้ะ
ก็คือหมายมีลูกหรือว่าตอนติดดอกของพี่อะ
เริ่มเนี่ยเขาจะเคล็ดออกต้องกระโคนต้นเลยไง
อ๋อ
พอเลื้อยมาครึ่งหนึ่งเขาเคล็ดลูกแล้วนะ
อ๋อเหรอคะ
จ้ะ
ก็แสดงว่านุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งกับไอเนี่ยมันทำให้เติบโตไวแล้วมันพร้อมที่จะออกไว
อ่าพร้อมที่จะออก
เนาะแล้วพี่ก็ใช้สูตรสองเข้าเพิ่มเข้าไป คราวนี้พี่ฉีดตัวไหนบ้าง
จ้ะ
ตอนที่มันเริ่มติดลูกติดดอก
เขาก็ใส่สองตัว
อ่า ใส่แค่สองตัวคือตัวสูตรหนึ่งหยุด
จ้ะ
สูตรหนึ่งหยุดไว้ก่อนนะคะ ก็คือใส่สองตัว
สไลด์ใส่เป็นบางทีสูตรหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ก็คือว่า ไปช่วยต้น
ช่วยต้นมันไม่ให้มันโทรม
นะพี่ก็ใส่สูตรสองกับอ่า
เชื้อรา
เชื้อราเพื่อช่วยช่วยในการเอ่อให้ลูกมันใหญ่เร็ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคราวนี้พี่ใส่ปริมาณเท่าไหร่คะ เท่าเดิมไหม
สิบซีซี
อ๋อพี่เขามีเทคนิคนะคะ เพราะว่าเขาแบบ คืออายุได้แล้วอะเนอะ
จ้ะ
อายุบวบได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
มันประมาณเดือนได้ไหม
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเนาะพอติดลูกติดดอกปุ๊บพี่ใส่เลย สูตรสองนะคะ ช่วยคั่วดอกเหนียวนะคะ แล้วก็สามารถช่วยกลิ่นสีรสชาติ เพิ่มผลผลิตแล้วก็น้ำหนัก ตัวนี้เนอะคั่วดอกเหนียวแล้วก็ลูกใหญ่ไวน้ำหนักดีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอใส่ไปปุ๊บพี่สังเกตมาลูกพี่ยาวเร็ว หรืออะไรอย่างเงี้ย
ยาวยังว่างวดนี้ทำไมมันยาวเหลือเกิน
นะ มันยาวเลยถุง
มันยาวเลยถุงอะ
เอ อยาวแล้วน้ำหนักดีไหมคะพี่
น้ำหนักดี
ดีกว่าเก่าเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วแล้วคนที่มาซื้อเราเนี่ยเขาโอเคไหมเพราะพอ
ร้องเลยอะ
ร้องเลย ร้องนี่เอาไม่เอาพี่
ลูก บวบทำไมมันยาว
ร้องนี่เอาไหม เอาใช่ไหมรีบเลยใช่ไหมถือว่าสวยนะ
อ้าว มันสวยไงมันยาว
ค่ะมันยาวเนอะแล้วก็ผิวก็โอเคนะ มันลูกลูกมันแบบ มันทิ้งตัว
อืม ทิ้งตัวเนี่ย
นะคะ แล้วก็ถึงลูกใหญ่อ่ายาวๆใหญ่ๆอย่างนี้มันไม่ได้ไม่ได้แก่นะ
ไม่แก่อ่อน
เนอะมันอ่อน พี่นี่บวบเราใช้พันธุ์อะไรอะ
ของหยกสีนินอ่ะ
หยกสีนินใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้บวบพี่เนี่ยที่ออกเนี่ยนะคะ ครั้งแรกเราเก็บได้กี่โล
ตอนแรกเลยประมาณ
ประมาณเลยที่เล็มครั้งแรกเลย
เล็มครั้งแรกอะเหรอ
ค่ะ
ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโล
จ้ะ
ร้อยกว่าโลแล้วนี่เก็บเราเก็บมาประมาณกี่ครั้งแล้วคะ
สามครั้งแล้ว
สามครั้งครั้งแรกร้อยกว่าโลนะคะท่านผู้ชมครั้งที่สอง
ครั้งที่สองอ่ะสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า นี่ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ ครั้งที่สามแล้วคะพี่ อ่าเลยเนี่ย
สี่ร้อยแปดสิบโล
สี่ร้อยแปดสิบโล โอ้โหคือมันมันบึ้มอ่ะเนอะมันขึ้นแบบก้าวกระโดดมากนะคะ
ใช่
แล้วลูกสวยสีดี แล้วก็ทันราคา ใช่ไหมพี่
ใช่จ้ะ
<laughs> ตอนนี้พี่ได้ประมาณเท่าไหร่คะราคาที่ขายเนี่ยค่ะรอบสุดท้ายเนี่ย
สิบบาท
สิบบาทกับบวบถือว่าโอเคแล้ว
ก็โอเคแล้วบวบสิบบาท
นะคะสิบบาทแล้วเราได้น้ำหนักที่ดีขึ้น
สิบบาทแปดบาทนี่ก็ยังดีละ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือมันได้ราคาครั้งนี้คือพี่เขาบอกเลยว่าครั้งเนี้ยมันมันได้เยอะ
ได้เยอะ
แล้วมันได้เป็นที่น่าประทับใจ
เคยเก็บไม่ได้ถึงขนาดนี้อ่ะ
ใช่ไหมอืมเคยเก็บไม่ได้ขนาดนี้
เคยปลูกอยู่เท่ากันเก็บอย่างมากก็สองร้อยกิโล
อ่า
บางทีก็ไม่ถึง
บางทีก็ไม่ถึง
ใช่
โอ้โหรักนุชฟอร์ไลฟ์เลยไหมพี่ รักไหมคะ
<laughs>
<laughs> รักไหม
รักค่ะ
ใช่ไหม รักไหมคะด้วยไหมคะ
ฮะ
อ่ารักไหม
ไม่ได้รักแม่ค้าไม่ได้เดี๋ยวมีเจ้าของแล้ว
<laughs> โอเคค่ะเนอะเจ้าของน่ารักค่ะไม่ซีเรียสอารมณ์ดีเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยจูนจะบอกว่าจะจะบอกว่าไอ้นุชฟอร์ไลฟ์แปดเนี่ยหรือเคียร่านะคะที่เราเปลี่ยนฉลากแล้วเนี่ยนะเปลี่ยนชื่อเนี่ยตัวเนี้ยพี่ไม่อยากให้เว้นอยากให้ใส่ทุกครั้งใส่น้อยใส่มากใส่ไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันช่วยในการต้านร้อนต้านหนาวได้ด้วย
<laughs> อืมใส่ทุกครั้ง อ๋อ
คือช่วยในสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงมันช่วยพยุงเซลล์พืชช่วยพยุงพืชให้เอ่อจากที่ว่าเมื่อถึงเวลาออกเขาก็ยังออกตามปกติ ซึ่งไม่ต้องไม่ชะงักอะค่ะนะคะโอเคแล้วพี่อ่าบอกกับจูนว่าตอนที่จูนเข้ามาบอกว่าพี่ไม่เจอปัญหาเรื่องเชื้อราเลย
ยังไม่เจอเลยเนี่ย
นะคะ ยังไม่เจอเลยนะคะนี่เก็บมาสามเวรแล้วยังไม่เจอเลยเพราะว่าพี่เขาไม่ได้ทิ้งเลยคือใส่
ใส่ตลอด
ใส่ตลอดแล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าตอนที่ช่วงพี่เก็บผลผลิตเนี่ยมันจะมีลูกเล็กลูกน้อยด้วยพี่ก็คือฉีดสูตรสองกับตัวเชื้อรา
ใช่จ้ะ
แต่พี่ก็ยังผสมตัวนี้ด้วย
ผสมตัวนี้ไปด้วย
เป็นบางครั้งก็หมายถึงว่าอาจจะสองครั้งฉีดสูตรสองกับอ่าเคอ่าเชื้อรา
ใช่ ใช่
แล้วครั้งที่สามพี่ก็มามาหย่อนใส่ตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่ง
ใช่
เพราะว่าสูตรหนึ่งเนี่ยนะคะระยะเวลาที่การเก็บเกี่ยวอยู่มันสามารถช่วยยืดอายุการเก็บเกี่ยวได้ด้วยเพราะว่ามันทำให้ต้นเราไม่โทรมไงมันเหมือนคนออกลูกอะพี่ออกเยอะๆมันก็จะโทรมใช่ไหม
จะโทรม
ใช่แต่พี่เขาก็เก่งค่ะพี่ก็เอาสูตรหนึ่งใส่เข้าไปด้วยนะคะไปซ่อมแซมต้นช่วยต้น
ใช่จ้ะ
เขาก็พร้อมที่จะออกลูกให้เราได้อีกเนาะวันนี้เนาะตอนที่เรากำลังถ่ายรายการกันอยู่เนี้ยนะคะถ่ายทำกันอยู่เนี้ยถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนๆนะและท่านผู้ชมท่านอื่นเนาะเข้ามาดูพอดีเลยว่าโอ้นุชฟอร์ไลฟ์นี่มันใช้ได้จริงไหมอยากรู้จริงๆเลยบางทีก็อยากจะรู้จากปากเกษตรกรจริงๆที่เป็นผู้ใช้เนาะพี่สามารถเผยแพร่ความรู้หรือว่าให้เบอร์โทรศัพท์ได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เนาะอ่ะพี่มองกล้องเลยค่ะพี่บอกเบอร์เลยจ้ะ
ศูนย์แปดเก้า
ค่ะ
ศูนย์ห้าห้าสามเก้าเจ็ดสาม
ค่ะ ค่ะ นี่คือเบอร์ของพี่สมัยนะคะเกษตรกรแปลงเจ้าของแปลงนี้นะคะ ซึ่งทำแล้วได้จริงผลผลิตเพิ่มจริงเนาะ
ค่ะ
โอเค เป็นที่พอใจแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ อยากจะเปิดใจใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะคะ อยากจะรู้ว่าวิธีการทำตรงนี้ทำยังไง แก้ปัญหายังไง สามารถที่จะโทรมาหาจูนเหมือนกับที่พี่สมัยดูเคสของจูนและโทรมาหาจูนนะ
ค่ะ
ติดต่อซื้อสินค้าสั่งสินค้าคือนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยได้ตลอดนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์